สวัสดีครับผม เจอกับบ่าววังเช่นเคยครับผม นี่ครับ น้ำกุดตาดเต่าครับ นี้น้ำใสดี น้ำใสดีมากเลย เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับ
แล้วพอ
บรรยากาศ
มีจักรยานกันเนาะ
บรรยากาศ น้ำใสมากเลยครับ โอ้โห น้ำใสครับ นี่ครับ น้ำใสมาก น่าลงเล่นครับ น้ำผุดนะครับผม ผุดจากด้านบนภูเขาครับ ครับ ด้านสูงๆครับ บรรยากาศครับพี่น้องผู้ใดคลายร้อนได้ครับ
ไปกันเรือ
โอ้ สงสัยน้ำน่าจะลึกครับผม เดี๋ยวบ่าววางพาลงเล่น สักสองสามชั่วโมงครับผม โอ้ เป็นไงผู้สาว ผู้สาวผู้บ่าว เดี๋ยวให้บ่าวว่างถามเนี่ยพากันอายุเท่าไหร่นี่ ผู้สาวผู้บ่าวนี่
อายุหนึ่งร้อยขวบ
โอ้ พากันเล่นน้ำระวังให้เด้อ ระวังน้ำลึกนะเด็กๆ <laughs> เสี่ยวผู้บ่าวผู้สาวครับผม ไปครับ เดี๋ยวบ่าวว่างพาไปหาหมองนางแล้วก็สิลงเล่นน้ำสักคราวครับผม แล้วก็สิไปต่อภูผาม่านครับ โอ้โห น้ำเย็นมากครับพี่น้อง นานๆได้มาเที่ยวครับผม บรรยากาศสวยๆครับ มาว่างครับผม ทีมงานมาทาน โอ้ครับ มีน้ำตกด้วยครับผม บรรยากาศ โอ้โห มื่นบ่วะ ระวังลื่นนะเด็กๆนะครับ น้ำใสมากครับผม โอ้ ระวังลื่นนะครับ น้ำใสมากครับผม น่าจะกินได้ผมว่า ดื่มได้ครับ น้ำใสๆ โอ้ น้ำตก โอ้ ข้างล่างก็มีครับผม น้ำใสๆเลยครับ มีสะพานไม้ไผ่ด้วยครับ เดี๋ยวมาว่างผ้ายางรอบๆเบิ้งครับผม นี่ครับ แต่ว่าผู้ใดมากอะระวังนะครับ ลื่นครับ เด็กๆ ระวังนะครับ นี่ครับ โอ้ มือไม่ดีพี่น้อง หัวนอกได้เลยครับ บรรยากาศดีมากครับผม น้ำใสๆ บรรยากาศใสๆครับผม เย็นดีสบาย โอ้มีกระสุ่มกินมีใต้น้ำก็มีครับผม มีสะพานพร้อม ครับรีสอร์ทบ้านเฮาโฮมสเตย์ครับผมนี่เด้อพี่น้องห้องพัก ผู้ใดอยากมากอะสวยดีอยู่ครับผม มีลำธารให้เล่นด้วยครับผมแล้วก็มีที่พักด้วย มีที่พักด้วยพี่น้องนี่ครับยามแลงก็จะมีกิจกรรมครับผมกินเนื้อย่างแข่งกันครับ โอ้นี่พี่น้องบรรยากาศ โอ้น้ำใสมากครับผม มาดูครับอันนี้เป็นด้านล่างของ น้ำผุดตาดเต่าครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นด้านล่างนะครับน้ำตก ข้างบนจะเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาครับผมเป็นสองสั้นครับ ครับผมพี่น้องไหลมาจากภูเขา ลมสักครับสูงๆครับผมพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องโอ้น้ำใสมากครับเด็กๆอยากเล่นแล้วครับ
พ่อยายทำไมไม่ทำโต๊ะ
มาดูครับผม ดูครับ
ถ้าตรงกระบอกแล้ว
ไปดูเด็กๆลองดูเลิกไหมนี่ ลองเล่นดู ไปเลย
พ่อ
ไปเลยโดดเลย โอ้น้ำใสครับผมพี่น้อง มาลงมาไหม อือหือ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมากก็อยู่ ไทยแลนด์ครับ วิวสวยครับผม แครับ เด็กๆกำลังยาง อ้อม หาหม่องลงครับ นี่ครับหม่องแดงๆหม่องนี้เป็นหม่องลึกนะครับผม จุดต้องเฝ้าระวังครับผมลึก มันเป็นน้ำผุดธรรมชาติครับ นี่พี่น้อง เออครับ ไม้ไผ่ครับบรรยากาศ ยางอ้อม อ้อมไปเล่นน้ำตกครับข้างบน ไปแล้วครับ โอ้โหอันนี้จะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนสุดเออ โหน้ำใสสะอาดครับผม ลงเล่นได้ครับตามธรรมชาติ เหมือนครับพนักงาน เซี่ นี่ พนักงานซี่ครับ ไปพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่รับชมจนจบคลิปครับผม ผมก็ขอเพียงแค่นี้ครับเราจะขึ้นไปหาบ่องพัก พักนอนคืนครับผมสองคืนครับสามวัน